สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาซ่อมทีวีนะครับ LED TV นะครับ อาการนะครับ มีเสียงไม่มีภาพนะครับ จอมืดนะครับผมเนาะ แต่ว่าเวลาเรากดปุ่ม power นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีไฟ standby นะครับนี่ มีไฟ standby อยู่นะผมจะกดปุ่ม power นะดูนะ ไหน หาปุ่มก่อนนะคำก่อนแป๊บนึง ปึ๊ก ดับนะครับ แสดงว่าระบบทำงานปกตินะครับ ระบบบอร์ดน่าจะปกตินะครับ ผม แต่คราวนี้แสงไม่ออกนะครับ หน้าจอไม่มีแสงนะครับไม่มีแสง ผมก็จะเดานะครับ อันนี้บอกไปเลยผมไม่เก่งนะครับ ซ่อม ทีวีเนี่ย LED TV จอแบนอะไรต่างๆนะไม่เก่งนะครับ ที่พูดถึงทีวีนี่แทบจะ แต่ก็คือแต่ส่วนมากแล้วซ่อมได้นั่นเองนะครับเนาะส่วนมากคือซ่อมได้ไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ ผมไม่ได้มาทำคลิปสอนซ่อมนะครับ ผมไม่ได้เก่งระดับอาจารย์ถึงว่าต้องรู้ทุกจุดทุกอะไรอย่างนี้นะครับ บางครั้งก็ พอไปได้อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาให้เอามาซ่อมก็เอามาซ่อมนะครับ ก็ว่าทำคลิปไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมจะซ่อมถ้าให้ผมถนัดจริงๆผมถนัดเครื่องซักผ้านะครับเครื่องซักผ้า จานดาวเทียมหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับจักรยานไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ถึงจะรู้ลึกนิดนึงนะครับ ส่วนทีวีนี่ยอมรับนะครับ แต่ ถ้าผมซ่อมแล้วผมก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ก็ดูนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ดูนะครับ อะไรที่ผม ทำแบบนี้มันหายก็ อยากดูก็ดูนะครับ ผมเนาะ ก็โอเค ก็ผมก็เดาว่า อาการแบบนี้นะครับ มันไม่มีแสงสักนิดนึงนะครับ ก็คือ มี2อย่างนะครับ อาจจะเกิดจาก ชุด ภาคอินเวอร์เตอร์ของมันนะที่ จ่ายไฟให้กับชุดของหลอด LED นะครับ ชุดเป็นชุดไดหลอด LED นะครับ หรือว่าตัวหลอด LED ขาดเองนะครับ อันนี้เนาะ โอเค ไม่เสียเวลาผมก็จะมาแกะ ให้ดูเห็นหลอดกันเลย แล้วผมจะมีเครื่อง test นะครับ เครื่อง test หลอด LED นะครับ ถ้าเราเอาเครื่อง test มาแตะหลอด LED ถ้าหลอด LED ติดก็แสดงว่าชุด แล้วก็วัดไฟที่ออกจากตัว ชุดไดของหลอด LED นะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีไฟก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นที่ภาคไหนนั่นเองนะครับเนาะ
ครับผมคราวนี้ผมก็จะมา test หลอด LED ให้ดูนะครับหลอดเบรกไลท์นะครับหลอดเบรกไลท์ ที่อยู่ ด้านในหลังจอนี้นะครับนี่ นะครับ คือจะ test ให้ดูกันว่าหลอดเบรกไลท์เสียไหมนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามัน ไม่ติดก็แสดงว่าหลอดเบรกไลท์เสียนะครับ ขาดมีตัวใดตัวหนึ่งขาดนะครับเอาเป็นว่ามันเสียแล้วกันนะครับ ถ้ามันติดก็แสดงว่าชุดของชุดไดเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้จะเห็นว่ามีซีบวมตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้มีซีบวมตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเกิดจากมีส่วนเกี่ยวข้องนะก็ระบบตัวนี้เป็นภาคไดหลอดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภาคอินเวอร์เตอร์ ส่วนนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นไดโอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโอดนี่ก็ไดโอดนะครับ ตัวไดโอดตัวนี้จะมาจ่ายให้กับภาคที่เป็น ภาค ควบคุมนะครับภาคที่เป็น ไมโครคอมของมันนะครับตัวนี้นะครับภาคนี้นะครับส่วนภาคนี้จะเป็นภาคไดหลอด LED นะครับเท่าที่ผมเคยซ่อมมานะครับจะมีชุด เขาเรียกอะไร converter inverter นี่แหละครับประมาณนี้นะครับเนาะผมก็ไม่ได้ใช้ศัพท์อะไรที่มัน ทางการสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้จะมีตัว test หลอด LED นะครับผมนะ ผมก็จะมา ก่อนต้นคลิปผมได้ test ผมได้เปิดให้ดูแล้วครับจอไม่ติดนะครับผมแต่ว่าไฟ LED นั้นกดปุ่ม power แล้วไฟ LED สมมติอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับส่วนนี้ของปลั๊ก ไม่ดีกว่านะครับเอาเป็นว่ามันไม่ติดเดี๋ยวผมจะ test ตัวนี้ให้ดูนะครับ ผมจะมา test หลอด LED ให้ดูด้วยเครื่อง ด้วยกล่อง test หลอด LED นะครับนี่ ไหนขาไหน นี่นะครับตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมเสียบกาวอยู่นะเห็นว่าผมเสียบ สายสีดำเนี่ยปวดเสียบตรงแท่นเครื่องนะครับกาวส่วนตัวนี้นะครับไฟบวกนะครับของตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่สายมันเนี่ย ผมจะไปจิ้มนะครับผมจะไปจิ้มที่ขั้วบวกของ หลอด backlight นะครับที่เข้าไปในภายในนี้นะครับเห็นไหมนี่ นะครับที่เข้าไปในนะครับ นี่ผมจะเสียบสายสีแดงนะครับสังเกตมันจะมีไฟสว่างออกมาตามรูนี่นะครับดูนะครับผมจะเสียบนี่นะ สังเกตนะตอนนี้มันไม่มีไฟเนาะตอนนี้ผมจะเสียบนะดูนะ ผมจะมองไม่เห็นด้วยนะดูนะ ปึ๊ก นี่นะครับเห็นไหมเห็นสีขาวๆไหมเอาผมจะถอดออกนะตอนนี้ไฟมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ65โวลต์นะครับ หลอด สาย ไฟบวกลบนี่ที่ใช้ในขับหลอด LED นี่ใช้ไฟ65โวลต์นะครับประมาณ65โวลต์นะครับจะเห็นว่าหลอด LED มันสว่างขึ้นนะเอาผมจะถอดออกนะนี่ผมจะถอดสายนี้ออกนะ สังเกตไฟนะครับถอดออกปึ๊กเห็นไหมมืดเลยนะครับเอาเสียบเข้าไป ปึ๊กนะครับนี่สว่างแล้วนะครับนี่ แค่นี้เราก็รู้นะว่า มันมาจาก ชุดไดของชุดไดหลอดขับหลอด backlight นะครับเสียนะครับผมก็จะ ทำการถอดปลั๊กก่อนแป๊บนึงนะครับผมก็จะมาแก้ไขตรงนี้ก่อนนะฮะตัวที่ซีบวมนะครับเนาะ ถ้าเปลี่ยนซีบวมแล้วไม่หายนะครับถ้าไม่หายก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ไม่งั้นพอจะวัดไฟออกนะครับวัดไฟออกที่ไดโอดมีไฟไหมนะครับ แต่ว่าซีบวมนี่มีผลแน่นอนนะครับตัวซีบวมเนี่ยครับนี่ เป็นบวมๆนะครับเป็นไหมนี่นะครับเนาะ โอเคขอทำการเปลี่ยนก่อนแล้วกันครับง่ายๆอย่าเพิ่งวัดอะไรเลยเปลี่ยนดูก่อนนะครับถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ติดก็ นั่นแหละค่อย ไล่ไปทีละ step นะครับผมโอเคครับ ครับผมตอนนี้ผมได้ทำการถอดตัวซีที่บวมออกมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหม นูนๆอย่างนี้นะครับคือมันผิดปกตินะครับถ้านูนๆอย่างนี้มันตัวของซีเนี่ยเริ่มผิดปกตินะครับควรจะเปลี่ยนนะครับถึงไม่เสียก็ควรจะเปลี่ยนครับส่วนตัวนี้ อันนี้ก็เพิ่งถอดออกมานะครับถอดมาจาก เนี่ยมันจะมีบอร์ดเก่าอยู่นะครับอันนี้มันเป็นบอร์ด โอ้ย บอร์ดจักรยานไฟฟ้านะถอดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็วัดดูค่า C มันก็ขึ้นนะครับมันใช้ผมมีมิเตอร์อยู่นะครับมีมิเตอร์ดิจิตอล มันวัดค่า C ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยผมวัดมาแล้วนะครับตอนนี้ค่ามันได้นะครับค่ามัน300ในนี้มันเขียน330ใช่ไหมมันเกินไปนิดนึงนะครับโอเคมันอยู่ในหลัก330ได้ตอนนี้ผมวัดแล้วตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นเลยนะตัวนี้ก็330นะครับนี่330ราคา310 35โวลต์นะครับ35โวลต์เนาะส่วนตัวนี้กี่โวลต์ ตัวนี้63โวลต์นะครับโวลต์สูงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ค่าไมโครมันเท่ากันนะครับผมก็เคยใส่นะครับมันใช้ได้นะครับผมก็จะทำการใส่เข้าไปตรงช่องที่ผมถอดออกเลยนะครับนี่ไหมนี่นะครับใส่ไปตรงขั้วนะครับขั้วลบเนี่ยเห็นไหม มันจะมี เป็นไอ้นี่อยู่นะครับเป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็บัดกรีนั่นเองนะครับเนาะ ใส่เข้าไปแล้วก็บัดกรีนะครับโอเคแต่เขาใส่เข้าไปแล้วก็มา test ให้ดูเลยนะครับน่าจะได้ไหมนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนตัว นี้นะครับตัว capa ที่บวมนะครับตัว capacitor นะครับ มันบวมนะครับแล้วผมวัดไม่ขึ้นนะครับวัดค่าไม่ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วผมก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะ โอเคตัวนี้ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับมีไฟ standby นะครับสีแดงจากนั้นเรากดปุ่ม power นะครับดูนะครับผมจะกดปุ่ม power ด้านหลังนะครับ ดูนะครับวันนี้ มาดูนะครับ1 2นะครับมาดูนะครับ ปึ๊บ ดับไปแล้วมาแล้วนะครับไฟเห็นแสงไหม แสงสีขาวนะครับเห็นนะครับนี่ โอเคครับผมใช้งานได้ครับเยี่ยมครับผมคราวนี้ผมจะทำการประกอบเดี๋ยวผมมา เปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมก่อนจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก็อาการนี้ถือว่า ง่ายเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าจอ LED นะครับจอ LED TV บางทีก็เจออาการง่ายนะครับแล้วแต่ถ้าเจอยากๆจริงผมว่าผมไม่ซ่อมสำหรับผมนะ ผมไม่ซ่อมนะครับถ้ามันอะไรไม่คุ้มผมไม่ซ่อมนะครับผมจะไม่เปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆครับถ้าซ่อมไปแล้วใช้งานได้จริงใช้งานได้แต่ใช้งานไม่ทนผมไม่ซ่อมผมยอมเปลี่ยนบอร์ดใหม่ดีกว่านะครับ ก็อันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับคลิปผมเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าซ่อมไม่ได้ก็คืนเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับไม่ได้เก็บตังค์เขา โอเคทำการประกอบกันแล้วค่อยมา test อีกทีนึงนะครับผม ครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะทำการ test นะครับ test ก่อนจะส่งเขานะครับตอนนี้เห็นไหมครับมีไฟ LED ติดแล้วครับผมก็จะทำการกดปุ่ม power นะครับด้านหลังนะครับ นะครับ1 2สังเกตไฟนะครับปึ๊ก นั่น ดูนะครับมาไหม น่านครับมาแล้วครับกูดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ คำว่าอะไรเอ่ยนะครับเวิร์นเทคนะครับ ทีวียี่ห้อเวิร์เทคหรือเปล่านะครับผมก็โอเคครับเรียบร้อยนะครับ test เท่านี้ก็พอนะครับไม่ต้องเอาสัญญาณเข้านะครับขอให้จอติดนะครับเพราะว่า ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับสำหรับเดี๋ยวเราขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับขึ้น ATV นะครับตัวนี้เป็นอนาล็อกนะครับ ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ดูด้านหลังนะครับน่าจะเป็นอนาล็อกทีวีตัวนี้นะเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นนะครับก็แสดงว่าจอ ทำงานปกติแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครับผมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ